ปี 1375 จูหยวนจางหรือสมเด็จพระจักรพรรดิหงอู่ ซึ่งเป็นฮ่องเต้พระองค์แรกของราชวงศ์หมิง ได้ทำสงครามขับไล่ราชวงศ์หยวนของชาวมองโกลขึ้นไปทางเหนือของแผ่นดิน ซึ่งณเวลานั้นความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์หมิงกับราชวงศ์โครยอ หรืออาณาจักรเกาหลีโบราณนั้นได้เสื่อมถอยลงเป็นอย่างมาก เพราะทางโครยอเคยสังหารทูตจากราชวงศ์หมิงทำให้โครยอต้องส่งทูตเพื่อเดินทางไปเชื่อมสัมพันธ์กับราชวงศ์หมิงอีกครั้งในสปอยหนัง Musa มหาสงครามกู้ปฐพีปี 2001 ว่ากันถึงเรื่องราวของ 3 อาณาจักรต้าหยวน ต้าหมิง และโครยอ เอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ เราจะจับดาบแล้วมุ่งหน้าสู่สนามรบพร้อมกัน คณะทูตจากโครยอเดินทางมายังต้าหมิงเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ แต่ขณะเดียวกันฝ่ายต้าหมิงเองก็ยังไม่ได้ลืมเรื่องราวในอดีต คณะทูตจากโครยอจึงถูกใส่ร้ายครับว่าเป็นสายสืบที่แฝงตัวเข้ามา แม่ทัพชเวจองผู้รับหน้าที่คุ้มกันคณะทูตจึงพยายามที่จะป้องกัน แต่ทางท่านทูตเนี่ยได้ขอให้ยอมทำตามแต่โดยดี เพื่อที่จะไม่ให้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรในระยะยาวทำให้ท่านแม่ทัพเนี่ยไม่มีทางเลือกนอกจากยอมวางอาวุธลง ซึ่งคณะทูตนะครับได้ถูกเนรเทศไปยังทะเลทรายทางเหนือ และเดินทางกันอย่างยากลำบาก แต่อย่างน้อยๆเนี่ยท่านทูตก็คิดว่าการถูกเนรเทศก็ยังดีกว่าการถูกคุมขังอยู่ในคุกใต้ดิน ทั้งหมดเดินทางจนเกือบจะพ้นเขตทะเลทรายที่ร้อนระอุ แต่ทว่ากองทัพแห่งต้าหยวนได้เข้าโจมตีขณะกำลังพักแรม ท่านทูตถูกธนูยิงเข้าจนถึงแก่ความตาย หลังจากนั้นทัพต้าหยวนก็บุกเข้าโจมตี และสังหารทุกคนที่เป็นคนของราชวงศ์หมิง แต่ต้าหยวนก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับทางโครยอ จึงไม่ได้ใส่ใจว่าคนของโครยอเนี่ยจะเป็นยังไง และก็ไม่ได้ลงมือสังหารใครเลยก็ตามนะครับที่เป็นคนของฝ่ายโครยอ ที่เสียชีวิตจึงมีเพียงแค่ท่านทูตที่ถูกลูกหลงตอนระดมยิงธนูใส่เพื่อเปิดศึกเท่านั้น หลังจากสังหารทหารต้าหมิงจนหมดแล้วเนี่ยนะครับ ทัพต้าหยวนก็ได้จากไปโดยทิ้งคณะทูตโครยอเอาไว้ท่ามกลางทะเลทราย ทางคณะทูตนั้นมีขุนนางคนสำคัญเดินทางมาด้วยครับ พอท่านทูตสิ้นใจไปนะครับขุนนางผู้ใหญ่ก็ขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทน ซึ่งท่านทูตคนใหม่เนี่ยตั้งใจจะพักแรมอยู่บริเวณทะเลทราย เพื่อรอชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดกับทางทัพต้าหมิง แต่ท่านแม่ทัพเนี่ยไม่เห็นด้วยครับเพราะถูกทำลายตราสารและก็ธงคณะทูตไปแล้ว ตอนนี้เนี่ยก็เลยไม่มีอะไรมายืนยันตัวตนคณะทูตได้เลยแม้แต่อย่างเดียว หนำซ้ำกองทัพต้าหมิงยังอาจสงสัยว่าพวกเราเองเนี่ยแหละที่เป็นคนลงมือสังหารทหารหมิง โดยแผนของท่านแม่ทัพเนี่ยคือจะนำทุกคนกลับไปยังโครยอครับ แต่การเดินทางในทะเลทรายนั้นมันไม่ง่าย พวกเขาจะต้องเจอกับมรสุมพายุทะเลทราย หลายคนได้รับบาดเจ็บ หลายคนสูญหาย หลายคนมีปัญหาทางสุขภาพ ซึ่งการเดินทางที่ระหกระเหินเช่นนี้ค่อนข้างจะเกินกำลังท่านทูตที่มีอายุมากแล้ว ซึ่งท่านแม่ทัพเนี่ยก็เร่งเดินทางเป็นอย่างมาก คนที่สูญหายเนี่ยก็จำเป็นต้องทิ้งเอาไว้ คนที่ไม่พร้อมก็จำเป็นจะต้องกัดฟันเดินทางกันต่อ ซึ่งท่านทูตเนี่ยก็มีทาสผู้ซื่อสัตย์ติดตามมาด้วยอีกหนึ่งคนครับนามว่ายอซอนซึ่งเป็นทาสที่มีฝีมือทวนอันยอดเยี่ยมยอซอนนั้นติดตามท่านทูตมาและเป็นทุกอย่างตั้งแต่คนรับใช้ยันองครักษ์ซึ่งท่านแม่ทัพพยายามที่จะเร่งเดินทางขณะที่ท่านทูตเนี่ยดูอาการไม่ค่อยจะดีนักยอซอนจึงพยายามที่จะขวางเอาไว้แต่ก็ไม่เป็นผลครับทางตะวันออกของกำแพงหมื่นลี้ที่นั่นเนี่ยกองทัพต้าหมิงและต้าหยวนกำลังปะทะกันอย่างดุเดือดถ้ามุ่งหน้าขึ้นเหนือแล้วก็คณะทูตเนี่ยก็จะเจอกับทัพต้าหยวนท่านแม่ทัพจึงวางแผนว่าจำเป็นจะต้องเดินทางผ่านทะเลทรายไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่แดจองหัวหมู่มากประสบการณ์คัดค้านเอาไว้เพราะการเดินทางผ่านทะเลทรายในตอนกลางวันนั้นร้อนมากจะผ่านไปได้อาจจะต้องใช้เวลานานกว่า 20 วันซึ่งนายกองการนำได้กล่าวเสริมอีกว่าเสบียงและน้ำเนี่ยอยู่ได้เพียงแค่6วันเท่านั้นท่านแม่ทัพเห็นว่านี่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดยังไงก็ต้องเดินทางผ่านทะเลทรายและถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะต้องกินเพียงแค่วันละมื้อเพื่อให้สามารถที่จะผ่านทะเลทรายไปได้ใน10วันโดยจะเน้นการเดินทางในตอนกลางคืนเป็นหลักครับระหว่างเดินทางใครก็ตามที่ล้มลงนะครับท่านแม่ทัพชเวจองก็ปล่อยทิ้งเอาไว้เพื่อไม่ให้เป็นภาระในการเดินทางในคืนหนึ่งท่านทูตเห็นว่าตนไม่น่าจะเดินทางไปต่อได้เนื่องจากปัญหาสุขภาพซึ่งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆท่านทูตได้ขอให้ท่านแม่ทัพนำทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยซึ่งท่านแม่ทัพเองนะครับก็รับปากส่วนคำขอสุดท้ายของท่านทูตนั้นคือปล่อยให้ยอซอนทาสหนุ่มของตนเป็นอิสระนับจากนี้เขาจะไม่ต้องเป็นทาสใครอีกต่อไปและเมื่อตอนนี้ไม่ได้เป็นทาสแล้วก็ขอให้ปฏิบัติกับยอซอนอย่างเท่าเทียมกันซึ่งท่านแม่ทัพนะครับไม่ได้รับปากเรื่องนี้แต่อย่างใดและขอให้ท่านทูตเนี่ยพักผ่อนซะสุดท้ายแล้วนะครับท่านทูตก็ไม่สามารถที่จะรักษาชีวิตของตนเอาไว้ได้ยอซอนจึงพยายามนำตัวท่านทูตกลับไปยังบ้านเกิดโดยไม่ได้ร่วมเดินทางกับคณะนะครับซึ่งท่านแม่ทัพนะครับก็นำคนตามมาจนเจอแล้วก็พบว่าท่านทูตเนี่ยได้เสียชีวิตแล้วซึ่งพวกเขาจึงพยายามที่จะนำม้าของท่านทูตเนี่ยกลับไปแล้วก็อนุญาตให้ยอซอนเนี่ยฝังศพท่านทูตได้แต่ม้านั้นให้ไม่ได้ครับเพราะจำเป็นต่อการเดินทางของคณะทูตยอซอนเองก็ไม่มีทางเลือกครับนอกจากลากศพของท่านทูตท่ามกลางทะเลทรายอย่างลำพังทางคณะทูตเดินทางกันต่อครับจนกระทั่งมาถึงแคมป์ของพวกยิปซีฝ่ายยิปซีนะครับมีอาหารแต่ต้องมีเงินจ่ายถึงจะส่งอาหารให้ซึ่งทางคณะทูตเองนะครับก็ไม่เหลืออะไรติดตัวกันมาแล้วตอนนี้ดีที่ว่าได้ไต้ซือที่เป็นคนโครยอเหมือนกันเนี่ยอาสาจะจ่ายเงินให้คือไต้ซือเนี่ยก็มีแผนจะเดินทางกับโครยอด้วยเช่นกันนะครับจึงได้เพื่อนร่วมทางเพิ่มพอดีระหว่างที่พักอยู่ในคณะเดินทางของกลุ่มยิปซีนะครับทัพต้าหยวนเองก็เดินทางมาถึงเช่นกันแม่ทัพแห่งต้าหยวนเป็นนักรบมองโกที่มีชื่อเสียงระหว่างเดินทางมาเนี่ยนะครับได้พบกับศพทหารมากมายจึงขอให้ไต้ซือเนี่ยช่วยทำพิธีศพให้กับทหารของตนซึ่งไต้ซือเองก็ยินดีที่จะทำให้นะครับซึ่งแม่ทัพแห่งต้าหยวนเนี่ยได้นำตัวองค์หญิงแห่งต้าหมิงนามว่าฟูล่งหรือที่ชาวโครยอเรียกนางว่าองค์หญิงปูยองนั่นเองครับซึ่งนางเนี่ยถูกจับตัวมาครับซึ่งองค์หญิงเนี่ยพยายามที่จะหาทางหนีนางเห็นว่าแม่ทัพชเวจองเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนมองโก จึงได้ทำการแอบเขียนจดหมายขอความช่วยเหลือส่งให้ท่านแม่ทัพครับขณะที่ยอซอนนะครับนำศพของท่านทูตเนี่ยเดินทางมาถึงในตอนกลางคืนอย่างยากลำบากซึ่งฝ่ายยิปซีนะครับไม่เห็นด้วยที่จะให้นำศพเข้ามาจึงพยายามจะไล่ยอซอนให้นำศพท่านทูตออกไปซะหนำซ้ำยังถ่มน้ำลายใส่ศพของท่านทูตอีกด้วยยอซอนจึงใช้ทวนเนี่ยสังหารยิปซีคนนั้นซะแน่นอนว่านักรบยิปซีอีกหลายคนครับเห็นยอซอนเป็นตัวอันตรายจึงพยายามที่จะเข้าสังหารแต่ก็ทำไม่สำเร็จสักคนครับทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นเพลงทวนอันยอดเยี่ยมของยอซอนจนนักรบยิปซีหลายคนเนี่ยก็รับมือไม่ไหวยิ่งแม่ทัพแห่งต้าหยวนเห็นเข้าเนี่ยก็ยิ่งชื่นชมในตัวยอซอนเป็นอย่างมากและอยากจะได้มาเป็นขุนศึกในกองทัพทหารต้าหยวนนะครับจึงถูกส่งเข้าไปจับตัวยอซอนโดยใช้เชือกเนี่ยมัดตัวไว้หัวหมู่แดจองเกือบจะเข้าไปช่วยแล้วครับแต่ท่านแม่ทัพเนี่ยห้ามเอาไว้ซะก่อนเพราะเห็นว่าช่วยตอนนี้เสี่ยงเกินไปซึ่งท่านแม่ทัพเนี่ยวางแผนจะซุ่มโจมตีทัพต้าหยวนอยู่แล้วเพื่อที่จะชิงตัวองค์หญิงแห่งต้าหมิงซึ่งวิธีนี้นะครับจะทำให้คณะทูตเนี่ยได้รับความดีความชอบและจะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ของสองอาณาจักรหัวหมู่แดจองนะครับเปิดฉากในการโจมตีโดยใช้ธนูเนี่ยยิงไปที่แม่ทัพแห่งต้าหยวนจนตกม้าได้รับบาดเจ็บจากนั้นนะครับแม่ทัพชเวจองก็นำกำลังเข้าโจมตีโดยมีนายกองการนำพลเข้าโจมตีจากด้านหลังอีกทางหนึ่งท่ามกลางความสับสนวุ่นวายนะครับองค์หญิงพยายามที่จะหนีออกจากสนามรบยอซอนที่หลุดออกมาจากการคุมขังเห็นว่าองค์หญิงปูยองเนี่ยกำลังถูกทหารต้าหยวนไล่ตามจึงมุ่งหน้าเข้าช่วยเหลือนางเอาไว้ซึ่งแม่ทัพแห่งต้าหยวนตามมาด้วยสภาพที่บาดเจ็บสาหัสจากการถูกธนูยิงนะครับและยอซอนก็เลยสามารถเอาชนะได้อย่างไม่ยากเย็นนักแต่เขาก็ไม่ได้ลงมือสังหารแม่ทัพแห่งต้าหยวนแต่อย่างใดนะครับและครั้งนี้พวกเขาเนี่ยสามารถกู้สถานการณ์คืนมาได้โดยบุกเข้าช่วยเหลือองค์หญิงปูยองแห่งต้าหมิงได้สำเร็จโดยองค์หญิงนะครับต้องการเดินทางไปยังนานกิงและถ้าคณะทูตอารักขานางไปจนถึงอย่างปลอดภัยนั้นฮ่องเต้จะปูนบำเหน็จให้อย่างงามซึ่งท่านแม่ทัพเนี่ยก็รับประกันความปลอดภัยขององค์หญิงและก็เตรียมตัวมุ่งหน้าสู่นานกิงโดยองค์หญิงนะครับต้องการให้ยอซอนเนี่ยเป็นคนคุ้มกันรถม้าให้กับนางแต่ยอซอนนะครับแสดงความต้องการว่าแค่อยากจะไปเยี่ยมหลุมศพของท่านทูตที่ตายไปซึ่งทางคณะทูตเนี่ยได้ทำการฝังศพให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านแม่ทัพจึงออกคำสั่งให้คุ้มกันรถม้าแต่ยอซอนก็ปฏิเสธอีกครั้งครับเนื่องจากว่าตนนั้นได้เป็นอิสระแล้วแล้วก็มีสิทธิ์ในการที่จะตัดสินใจทำอะไรตามความต้องการของตนเองเท่านั้นแน่นอนว่าท่านแม่ทัพเนี่ยก็ไม่ยอมครับหัวหมู่พยายามที่จะเตือนท่านแม่ทัพว่าท่านทูตเนี่ยให้อิสระกับยอซอนไปแล้วแต่ท่านแม่ทัพเนี่ยก็ยังยึดติดกับชนชั้นอยู่ดีนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดมาเป็นทาสก็ต้องเป็นทาสไปตลอดชีวิตนั่นคือกฎของโครยอและถ้าทาสไม่ทำตามคำสั่งก็ต้องถูกลงโทษแต่องค์หญิงนะครับก็ได้เข้ามาห้ามมาไว้ท่านแม่ทัพเนี่ยจึงทำการฟันไปที่ใบหน้าของยอซอนหนึ่งครั้งและสั่งให้ทหารเนี่ยทิ้งเขาไว้พร้อมกับสตรีนางหนึ่งที่เป็นเชลยของทัพต้าหยวนและก็เตรียมตัวเดินทางกันต่อ แต่หลายคนก็พยายามท้วงนะครับว่าควรจะพานางไปด้วยนะแต่ท่านแม่ทัพเห็นว่าเป็นการเพิ่มภาระในการเดินทางครับเป้าหมายเดียวของท่านแม่ทัพเนี่ยคือการเร่งพาองค์หญิงไปส่งอย่างปลอดภัยแต่ทุกอย่างก็จบลงครับเพราะองค์หญิงต้องการให้พาทุกคนไปด้วยขณะที่ทางทัพต้าหยวนนะครับต้องการได้ตัวองค์หญิงปูยองกลับไปเพื่อใช้ในการแก้แค้นฮ่องเต้จูหยวนจางแห่งต้าหมิงเนื่องจากว่าฮ่องเต้จูหยวนจางเนี่ยก็จับตัวน้องสาวของขุนพลฝ่ายต้าหยวนเอาไว้เช่นกันซึ่งท่านแม่ทัพแห่งต้าหยวนที่ยังรักษาอาการบาดเจ็บเนี่ยก็กรีดเลือดสาบานว่าจะนำตัวองค์หญิงปูยองกลับมาเป็นองค์ประกันให้จงได้ซึ่งไม่กี่วันต่อมานะครับทัพม้าแห่งต้าหยวนจำนวนกว่า100นายก็ตามมาจวนจะถึงคณะเดินทางท่านแม่ทัพวางแผนจะล่อด้วยรถม้าซึ่งจะใช้องค์หญิงตัวปลอมในการล่อข้าศึกให้หลงทางชายหนุ่มที่ไม่มีทักษะในการต่อสู้จึงถูกออกคำสั่งให้ไปคุมบังเหียนรถม้าและหญิงสาวที่เพิ่งถูกช่วยมาจากทัพต้าหยวนนั้นก็ถูกสั่งให้ปลอมตัวเป็นองค์หญิงซึ่งทั้งสองนั้นไม่ได้สมัครใจครับแต่ท่านแม่ทัพเนี่ยตัดสินใจแล้วแล้วก็ถือเป็นคำสั่งเด็ดขาดโดยมียอซอนนะครับอาสาจะตามไปคุ้มกันแผนคือการจะล่อทัพม้าต้าหยวนให้ตามไปและทางคณะเดินทางเนี่ยจะนำตัวองค์หญิงไปรออยู่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำฮวงโหซึ่งพวกเขาเนี่ยจะหยุดรอรถม้าอยู่ที่นั่นแต่ภารกิจในครั้งนี้มีความเสี่ยงสูงมากครับว่าอาจจะไม่ได้กลับมากันทั้งหมดและพอทัพม้าแห่งต้าหยวนตามมาใกล้จะถึงนะครับพ่อหนุ่มที่ได้รับมอบหมายให้ขับรถม้าเนี่ยนะครับก็ตกใจกลัวแล้วก็หนีไปยอซอนจึงจำเป็นจะต้องขึ้นมาคุมรถม้าแทนทหารม้าพยายามที่จะจู่โจมครับซึ่งยอซอนต้องเป็นคนสู้ครับและให้หญิงสาวเนี่ยมาคุมรถม้าแทนทั้งสองพยายามที่จะฝ่าไปให้ได้ซึ่งสามารถหลบออกจากสายตาของทัพหลักแห่งต้าหยวนได้สำเร็จจริงครับและขณะที่ระหว่างทางที่ทัพต้าหยวนเคลื่อนผ่านมานะครับก็ทำการสังหารชาวบ้านและเผาทำลายหมู่บ้านไปเรื่อยๆโดยเป้าหมายเดียวของพวกเขาเนี่ยนะฮะก็คือการหาตัวองค์หญิงให้จงได้ขณะที่ท่านแม่ทัพเนี่ยพาองค์หญิงมาจนถึงท่าเรือข้ามฟากแล้วแต่ก็เจอปัญหาใหญ่เข้าครับเพราะว่าทัพของฝ่ายต้าหยวนเนี่ยพยายามที่จะสังหารทุกคนที่จะข้ามแม่น้ำทำให้มีกลุ่มชาวบ้านจำนวนหนึ่งพยายามที่จะหนีขึ้นมาบนภูเขาซึ่งก็ได้มาเจอกับองค์หญิงกับคณะเดินทางครับที่ซ่อนตัวอยู่องค์หญิงนะครับต้องการที่จะให้ท่านแม่ทัพเนี่ยคุ้มกันชาวบ้านเหล่านี้ซึ่งเป็นคนของนางเนี่ยไปด้วยโดยมีข้อเสนอว่าเดินทางจากจุดนี้ไปได้อีก5วันเนี่ยจะมีค่ายของทหารต้าหมิงซึ่งที่นั่นจะสามารถหาเรือข้ามฟากได้แน่นอนครับว่าท่านแม่ทัพเนี่ยเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีจึงตกลงที่จะพาชาวบ้านเหล่านี้ไปด้วยและขณะที่ทหารหลายคนนั้นเริ่มไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเพราะลำพังแค่คณะเดินทางเองเนี่ยก็จะเอาตัวไม่รอดกันอยู่แล้วตอนนี้ก็เลยเกิดเสียงแตกขึ้นครับมีทั้งพวกที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยแต่ว่าหัวหมู่เนี่ยนะครับกลับสนับสนุนแผนของท่านแม่ทัพครับแต่มีข้อแม้นะครับว่าจะออกเดินทางก็ต่อเมื่อรถม้ากลับมาถึงเท่านั้นและในคืนนั้นเองนะครับทั้ง3ก็รอดชีวิตกลับมาได้จริงๆครับแต่การเดินทางเนี่ยก็ยังคงมีอุปสรรคครับเพราะว่าต่างคนต่างความคิดการเดินทางของผู้สูงศักดิ์เนี่ยจะต้องใช้เกี้ยวทีนี้ประเด็นมันมีอยู่ว่า ทหารของฝ่ายโครยอเองเนี่ยก็ไม่ได้เต็มใจจะมาส่งองค์หญิงตามคำสั่งของท่านแม่ทัพอยู่แล้ว ยิ่งต้องมาให้ยกเกี้ยวขององค์หญิงเนี่ยยิ่งจะส่งผลให้พวกเขาเนี่ยไม่พอใจ หลายคนคิดว่าจะยกไปทำไมในเมื่อเป็นองค์หญิงของต้าหมิง ไม่ใช่ของโครยอ องค์หญิงต้าหมิงก็ให้คนของต้าหมิงเป็นคนยกสิ ซึ่งส่งผลให้การเดินทางเนี่ยยิ่งล่าช้าครับ ยอซอนจึงอาสาช่วยยกเกี้ยวขององค์หญิงเพื่อตัดปัญหาไม่ให้ทุกคนเนี่ยเสียเวลาไปมากกว่านี้ แต่ยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่ความไม่พอใจยิ่งก่อตัวมากขึ้น เพราะการยกเกี้ยวไปด้วยเนี่ยนะครับจะทำให้การเดินทางเนี่ยล่าช้ากว่าปกติ แถมยังมีเรื่องของชาวบ้านที่องค์หญิงต้องการให้พาตัวไปอีกด้วย เสียงบ่นระงมค่อยๆดังขึ้นไปทั่วคณะเดินทาง ปัญหาคือหน่วยสอดแนมของต้าหยวนราวๆ10 คนเนี่ยตามมาใกล้จะทันแล้วทหารหลายคนเห็นว่าควรจะพาตัวองค์หญิงไปเพียงคนเดียวก็พอแล้ว เพราะชาวบ้านมากมายเป็นภาระและควรจะทิ้งเอาไว้ ซึ่งท่านแม่ทัพรับปากไปแล้วจึงไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้ท่านแม่ทัพเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องให้องค์หญิงเนี่ยเดินทางล่วงหน้าไปก่อน และจะหาทางถ่วงเวลาไว้ให้ และปัญหาหลักๆเลยก็คือเกี้ยวนั่นแหละครับทำให้การเดินทางล่าช้ายิ่งกว่าชาวบ้านที่ตามมาซะอีก เสียงแตกอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อทหารหลายคนไม่เห็นด้วยที่จะแบกเกี้ยวไปด้วยหนีทหารข้าศึกไปด้วย และยิ่งการถกเถียงกันเกิดขึ้นนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งส่งผลให้ทุกคนเนี่ยตกอยู่ในอันตรายมากเท่านั้น ยอซอนเห็นว่าอาจจะตายกันหมดได้จึงทำลายเกี้ยวขององค์หญิงซะด้วยเหตุผลที่ว่า 1 ช้า 2. เกี้ยวเนี่ยจะยิ่งทำให้องค์หญิงตกเป็นเป้า เพราะแน่นอนครับว่าข้าศึกก็รู้ดีว่าเห็นเกี้ยวที่ไหนองค์หญิงก็ต้องอยู่ที่นั่น เพราะงั้นการที่ให้องค์หญิงเดินทางแบบสามัญชนคือทางเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ และเมื่อกองทัพม้าเนี่ยมาถึงท่านแม่ทัพก็ซุ่มโจมตีในป่า ซึ่งทหารม้าเสียเปรียบในการต่อสู้ แต่ปัญหาคือทหารม้าแห่งต้าหยวนนั้นเก่งกาจในเรื่องการใช้ธนูบนหลังม้าเป็นอย่างมาก ท่านแม่ทัพเนี่ยถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บ และทหารหลายคนก็ล้มตายครับ ท่านนายกองเนี่ยพยายามที่จะเข้าช่วยเหลือท่านแม่ทัพ แต่หัวหมู่เนี่ยห้ามเอาไว้ซะก่อน แผนคือส่งคนไปล่อทหารม้าให้ไล่ตามไป จากนั้นเนี่ยก็ตามเก็บทีละคน ส่วนท่านนายกองเนี่ยก็ใช้โอกาสนั้นเลยครับเข้าช่วยเหลือท่านแม่ทัพที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส และขณะเดียวกันตอนนั้นคณะเดินทางก็ถูกโจมตีเหมือนกันครับ และองค์หญิงก็ถูกจับตัวได้ครับ ซึ่งยอซอนเป็นคนเข้ามาช่วยเหลือนางเอาไว้อีกครั้ง และสถานการณ์ในครั้งนี้นะครับก็คลี่คลายไปได้ หลังจากพักรักษาตัวกันสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยท่านแม่ทัพก็ออกคำสั่งให้เร่งเดินทางกันต่อแต่หลายเสียงก็ไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่าสมควรจะพักฟื้นร่างกายกันก่อน พอรุ่งสางค่อยออกเดินทางจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า และด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ แม้ว่าจะเป็นการออกคำสั่ง แต่ทหารเนี่ยก็เริ่มที่จะต่อต้านและไม่ทำตาม พอทหารไม่เชื่อมั่นในตัวผู้นำนะครับทำให้ท่านแม่ทัพเนี่ยเสียอำนาจในการสั่งการไป ซึ่งทหารส่วนใหญ่นะครับก็เห็นว่าควรจะให้หัวหมู่แดจองเนี่ยผู้ที่ซึ่งมีประสบการณ์มากที่สุดเป็นคนสั่งการ ซึ่งท่านนายกองเองก็เห็นด้วยครับ เพราะเนื่องจากว่าท่านแม่ทัพเนี่ยเป็นแม่ทัพที่เติบโตมาในตระกูลขุนพลใหญ่ เขาถูกเลี้ยงดูเพื่อให้เติบโตขึ้นมารับตำแหน่งแม่ทัพ แต่ปัญหาเนี่ยก็คือว่าอายุและประสบการณ์ในสนามรบจริงเนี่ยยังน้อยอยู่ เพราะงั้นหลายครั้งอาจจะออกคำสั่งที่ไม่ได้เป็นผลดีต่อคณะเดินทางสักเท่าไหร่ แต่ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนผู้นำนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ายังไม่ดีขึ้น เพราะว่าม้าเร็วที่นำสารไปส่งที่ค่ายทหารต้าหมิงเนี่ยถูกสกัดเอาไว้ได้ครับ และแม่ทัพฝั่งต้าหยวนเองก็รู้จุดหมายปลายทางของคณะเดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ได้ทำการประกาศกร้าวครับว่านักรบมองโกไม่กลัวซึ่งความตาย ซึ่งพวกเขาเนี่ยนะครับพร้อมจะพลีชีพเพื่อที่จะนำตัวองค์หญิงกลับไปให้จงได้ และขณะที่คณะเดินทางนะครับเดินทางมาถึงค่ายเหวยไห่ซึ่งเป็นที่นัดหมายให้กองทัพต้าหมิงเนี่ยตามมาสมทบ ทุกคนเนี่ยนะครับก็พากันเข้าไปพักแรมในกำแพงนั่นแหละ แต่ปัญหาเนี่ยก็คืออย่างที่บอกครับว่าสารที่ส่งไปขอความช่วยเหลือนั้นถูกสกัดได้ทำให้ไม่มีทัพของต้าหมิงมารอสมทบอย่างที่คาดหวังเอาไว้ ตอนนี้ทุกคนเกิดความสับสนและยังไม่รู้ว่าจะหาทางออกกันยังไงครับ หัวหมู่จึงรีบให้ทุกคนเนี่ยออกจากค่ายในทันที แต่มันก็สายเกินไปครับเพราะทัพใหญ่ของต้าหยวนเนี่ยได้เดินทัพมาถึงพอดี ซึ่งทางต้าหยวนนะครับก็ส่งทูตมาเจรจา โดยมีใจความว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาโครยอก็มีเรื่องบาดหมางกับต้าหยวนอยู่หลายเรื่อง แต่ถ้าส่งตัวองค์หญิงแห่งต้าหมิงมาให้เราเนี่ยก็จะละเว้นชีวิตของชาวโครยอให้ องค์หญิงเห็นว่าทางโครยอเนี่ยนะครับก็รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับนางว่าจะพาตัวมาส่งแล้ว ตอนนี้ทางต้าหยวนต้องการตัวนางเท่านั้น เพราะงั้นถือว่าไม่มีอะไรที่จะต้องติดค้างกันอีก และนางเนี่ยนะครับก็ยินดีจะไปหาฝ่ายต้าหยวนด้วยความสมัครใจ ตอนนั้นหัวหมู่เนี่ยนะครับยังตัดสินใจไม่ได้เลยครับว่าจะเอายังไงกับสถานการณ์ในตอนนี้ดี ซึ่งยอซอนนะครับได้ทำการสังหารทูตของต้าหยวน ซึ่งถือเป็นคำตอบว่าจะไม่ส่งตัวองค์หญิงให้อย่างแน่นอน ทูตอีกคนนึงพยายามที่จะหนีกลับค่ายครับ ซึ่งหัวหมู่เห็นว่าตอนนี้คงเลี่ยงไม่ได้แล้ว จึงใช้ธนูยิงจนตกจากหลังม้า และจากนั้นหัวหมู่ก็ตัดสินใจจะยื้อเวลาป้องกันค่ายให้ได้นานที่สุด เพื่อหวังว่าทัพต้าหมิงเนี่ยจะยกมาช่วยได้ทัน ก่อนที่องค์หญิงจะถูกจับตัวไป โดยใครก็ตามที่ต้องการที่จะจากไปในตอนนี้ก็สามารถที่จะไปได้เลย และไม่มีการบังคับหรือว่าออกคำสั่ง ส่วนใครก็ตามที่จะร่วมสู้เนี่ยก็ขอให้สู้อย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะรักษาค่ายนี้เอาไว้ จากนั้นไม่นานครับกองทัพแห่งต้าหยวนก็เริ่มที่จะส่งกองหน้าเข้าโจมตี ทางคณะเดินทางนะครับก็ร่วมกันป้องกันกำแพงเอาไว้ แต่ขณะที่กำลังเดินหน้าโจมตีนั้นนะครับม้าเร็วของฝ่ายต้าหยวนเนี่ยก็ส่งข่าวสำคัญเข้ามา ซึ่งส่งผลให้ท่านแม่ทัพเนี่ยถอนกำลังในขณะที่เกือบจะชนะอยู่แล้ว ข่าวที่ว่าเนี่ยก็คือผู้นำคนสำคัญของต้าหยวนเนี่ยเพิ่งจะเสียชีวิตไป ส่งผลให้ท่านแม่ทัพเนี่ยจำเป็นจะต้องจัดพิธีไว้อาลัยให้ซะก่อน หลังจากไว้อาลัยจบค่อยเดินหน้าบุกต่ออีกครั้งหนึ่งซึ่งทัพต้าหยวนนะครับได้ทำการปิดตาน้ำทำให้ในปราการตอนนี้แทบจะไม่เหลือน้ำเอาไว้ใช้ดื่ม และเมื่อถึงรุ่งสางน้ำก็จะหมดไปอย่างไม่ต้องสงสัย และตกดึกในคืนนั้นนะครับมีคนในคณะเดินทางเนี่ยพยายามที่จะลักลอบออกไปขโมยน้ำของทัพต้าหยวนซึ่งก็สามารถนำน้ำกลับมาให้ทุกคนได้สำเร็จด้วยครับแต่ก็ต้องแลกกับชีวิตของตนซึ่งการจากไปของผู้เสียสละนั้นส่งผลต่อสภาพจิตใจของทุกคนในปราการเป็นอย่างมากและตอนนี้นะครับปัญหาก็คือคณะเดินทางเนี่ยก็ยังคงเกิดความแตกแยกอีกเพราะหลายคนนะครับเริ่มไม่พอใจกับการเสียคนสำคัญไปพวกเขาเนี่ยเห็นว่าควรจะส่งตัวองค์หญิงให้กับทัพต้าหยวนซะเรื่องเนี่ยจะได้จบไปองค์หญิงเองเนี่ยเมื่อทราบเรื่องก็ต้องการที่จะจากไปด้วยครับแต่หัวหมู่ก็พยายามห้ามองค์หญิงไว้ครับเพราะถ้าจากไปในตอนนี้เท่ากับว่าความพยายามที่ผ่านมานั้นก็สูญเปล่าทั้งหมดแต่องค์หญิงเนี่ยนะครับก็มีความเห็นว่าตอนนี้ทุกคนล้วนขับไสไล่ส่งนางและในฐานะที่เป็นองค์หญิงแห่งต้าหมิงนางจะยุติสงครามในครั้งนี้ด้วยตัวนางเองณเวลานี้เลยไม่มีใครขวางองค์หญิงได้ครับแม้แต่ท่านแม่ทัพเองก็ไม่สามารถทำได้ซึ่งยอซอนนะครับได้ออกมาตามนางกลับขณะที่ทัพม้าของต้าหยวนเนี่ยก็มุ่งหน้าเข้ามาหาเช่นกันท่านแม่ทัพเห็นว่าสถานการณ์เนี่ยไม่สู้ดีครับจึงเร่งควบม้าตามมายอซอนรีบนำตัวองค์หญิงส่งกลับให้ท่านแม่ทัพเพื่อที่จะนำตัวนางเนี่ยกลับเข้าไปในกำแพงจากนั้นนะครับก็ใช้ทวนสู้กับทหารม้าของฝ่ายข้าศึกและเมื่อท่านแม่ทัพส่งองค์หญิงถึงประตูแล้วเนี่ยนะครับก็ชักดาบแล้วกลับมาช่วยยอซอนที่กำลังตกอยู่ในวงล้อมทั้งสองพยายามที่จะสู้กับทหารต้าหยวนที่มีจำนวนมากกว่าท่านนายกองนั้นฝากฝังหัวหมู่ให้ช่วยคุ้มกันกำแพงด้วยแล้วก็มุ่งหน้าไปช่วยท่านแม่ทัพกลางสนามรบขณะที่ท่านแม่ทัพเนี่ยนะครับพยายามรับมือกับข้าศึกจำนวนหลายคนจนได้รับบาดเจ็บท่านนายกองก็เร่งเข้ามาช่วยไว้ได้ทันครับยอซอนพยายามจะนำม้าให้กับท่านนายกองเพื่อที่จะให้ส่งตัวท่านแม่ทัพเนี่ยกลับเข้าไปในกำแพงอีกครั้งและเมื่อนำตัวท่านแม่ทัพขึ้นหลังม้าได้สำเร็จนะครับท่านนายกองก็เข้าช่วยยอซอนในการต้านข้าศึกต่อแม่ทัพแห่งต้าหยวนนะครับใช้ธนูยิงใส่ยอซอนที่ขาและจากนั้นยอซอนเนี่ยนะครับก็ถูกเล่นงานจนล้มลงกลางสนามรบส่วนท่านนายกองเนี่ยนะครับก็ถูกล้อมโจมตีจนไม่สามารถที่จะยืนหยัดต่อไปได้ฮะซึ่งท่านแม่ทัพแห่งต้าหยวนก็ลงมือสังหารท่านนายกองด้วยตัวเองและร่างไร้วิญญาณของท่านนายกองนะครับก็ถูกส่งกลับมายังคณะเดินทางขณะที่ยอซอนนั้นถูกจับเป็นตัวล่อให้คณะเดินทางเนี่ยออกมาช่วยเดิมทีนะครับหัวหมู่ตั้งใจจะใช้ธนูเนี่ยสังหารยอซอนเพื่อไม่ให้ต้องทรมานอีกต่อไปแต่สุดท้ายก็เลือกที่จะไม่ลงมือแล้วก็กลับมาวางแผนรับมือกับทัพต้าหยวนที่ยังไงก็บุกเข้ามาแน่ๆซึ่งที่ผ่านมารอดมาได้จนถึงตอนนี้ถือว่าปาฏิหาริย์มากแล้วหัวหมู่ตั้งใจจะใช้ระเบิดทันทีที่ทัพข้าศึกบุกเข้ามาในประตูได้โดยทำการฝังระเบิดเอาไว้ตามจุดต่างๆครับขณะที่ท่านแม่ทัพแห่งต้าหยวนเนี่ยก็ชักชวนให้ยอซอนเนี่ยมาเป็นขุนศึกฝ่ายตนครับแต่ยอซอนก็ปฏิเสธที่จะสังกัดทัพใดก็ตามและเมื่อเรื่องนี้นะครับยืดเยื้อมาเกินความจำเป็นแล้วนะครับการเปิดฉากโจมตีครั้งสุดท้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นทัพฝ่ายต้าหยวนพยายามที่จะทำลายกำแพงเข้ามาขณะที่คณะเดินทางนะครับไม่มีกำลังพลพอที่จะป้องกันอีกต่อไป พวกเขาเนี่ยนะครับเพียงแค่รอคอยโอกาสที่ทัพต้าหยวนบุกเข้ามา และจะใช้ระเบิดทำลายล้างให้ได้มากที่สุด ซึ่งทางต้าหยวนเองนะครับก็ได้ใช้ไฟเนี่ยระดมโจมตีเข้ามาก่อนเพื่อที่จะเปิดทาง แน่นอนเลยครับว่าสร้างความปั่นป่วนให้กับเหล่าคณะเดินทางเป็นอย่างมาก แล้วไฟนั้นก็ได้โดนเข้ากับระเบิด ซึ่งกลายเป็นว่ากับดักที่วางเอาไว้ได้กลับมาทำร้ายพวกเขาเองครับ เมื่อแผนการตอนนี้ล้มเหลวแล้วเนี่ยนะครับ ท่านแม่ทัพกล่าวกับหัวหมู่ว่าต้องการตายอย่างมีเกียรติในสนามรบและนั่นคือความฝันอันสูงสุด แล้วทุกคนนะครับก็ได้จับดาบขึ้นสู้พร้อมกัน และขณะที่ภายในกำแพงนะครับกำลังเกิดการต่อสู้กันอย่างหนักหน่วง ยอซอนได้ควบม้าจากค่ายต้าหยวนกลับเข้าไปที่สนามรบเพื่อช่วยองค์หญิง ขณะที่แม่ทัพแห่งต้าหยวนเนี่ยก็ปล่อยให้ยอซอนกลับไปยังสนามรบ ตอนนี้สถานการณ์ภายในกำแพงเรียกว่าเลวร้ายสุดขีด การฆ่าฟันกันยังทวีความโหดร้ายขึ้นเรื่อยๆ ยอซอนเนี่ยนะครับกลับเข้ามาเพื่อช่วยองค์หญิง ซึ่งท่านแม่ทัพแห่งต้าหยวนเองก็กลับเข้าร่วมในสมรภูมิสุดท้ายด้วยเช่นกัน โดยมีเป้าหมายคือสังหารองค์หญิงแห่งต้าหมิงซะ ซึ่งยอซอนเนี่ยเอาตัวเข้ารับหอกเอาไว้แทนนางจนถึงแก่ความตายสองแม่ทัพแห่งต้าหมิงและต้าหยวนแลกกันคนละดาบจนทรุดลงกันทั้งคู่ ศึกครั้งนี้นะครับทั้ง3ฝ่ายสูญเสียเป็นอย่างมาก และหัวหมู่แดจองนั้นก็สามารถปกป้ององค์หญิงเอาไว้ได้สำเร็จครับ และหลังจากที่เผาศพของทุกคนจนหมดสิ้นแล้ว หัวหมู่เนี่ยนะครับก็ได้เดินเรือมุ่งหน้ากับโครยอ และการเดินทางในครั้งนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ เอาว่าใครคิดเห็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์คุยกัน เจอกันในคลิปหน้า See you นะครับ